คิดฮอด ข้อยไปบ่โดนดอก อดคิดฮอดเจ้าบ่ได้
จักปี
อดคิดฮอดเจ้าบ่ได้ข้อยก็มา
จักปี
ไปประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละ
ว้าว สี่ห้ามื้อเด้หะ
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับ Khamseng บ้านนาท่านผู้ชม อ่ามื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมอยู่ที่อดีตรักแถวต้นมะม่วงท่านผู้ชม หลังห้องเนาะ จื่อกันดีนี่ท่านผู้ชม ตอนนี้มันก็เบิดหมากแล้วเนาะ มันกำลังอั่นถอดอิหยังวะปลงใบใหม่ท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็เบิดเบิดอันนั้นแล้วเนาะ เบิดหมากแล้วเนาะ เราก็กินมากินมาจนว่าแต่น้อยจนใหญ่พู้นแหละท่านผู้ชม จนมันเบิดเนาะ กินจนเบิดคากกท่านผู้ชม หมากสุกก็บ่ได้กินซ้ำเนาะ มื้อนี้เราสิมาอัดคลิปอยู่หลังห้องคือเก่าท่านผู้ชม คลิปก็บ่มีหยังมากมายท่านผู้ชม โทรหาน้องรัฐคิดฮอดน้องรัฐท่านผู้ชม หลังจากเพิ่นเมือก็สองสามมื้อแล้วเนาะท่านผู้ชม เมือก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ว่าแต่บ่เห็นกันมันก็คิดฮอดกันโลดแหล้วเนาะว่าเป็นแฟนกันเนาะ คนเคย เคยแบบว่าอยู่ใกล้กันน่ะนะท่านผู้ชม น้องน้องเพิ่นว่าหั้นก็อยู่ปากเซเนาะ เราก็เที่ยวไปหากันคุมื้อ ไปหลิ้นไปอิหยังเนาะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดเนาะ น้องเพิ่นก็มาหาหว่างตามคลิปนั่นแหละท่านผู้ชม ตามที่คลิปที่เอาแซงเอา Khamseng เอาลงอะเนาะ เพิ่นมาหาก็หาคราวเดียวแล้วก็เมือท่านผู้ชม พอดีแบบพอดีคิดฮอดเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดคลิปโทรหาน้องรัฐคือเก่าเนาะ อยู่ที่หลังห้องท่านผู้ชม เราสิมาแบบโทรแบบบ่บอกเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นเปิดเน็ตหรือบ่เนาะ คิดฮอดท่านผู้ชม เราก็แบบว่า เพิ่นว่าเพิ่นแชตหว่างเช้าเนาะ เพิ่นแชตมาหว่างเช้าเพิ่นว่าอ้าย Khamseng น้องสิเมือบ้านเด้อมื้ออื่นเนาะ เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นเองหั้นนะมื้ออื่น แต่ว่าตอนนี้อะเพิ่นอยู่บ้านบ้านของแม่แม่ผู้ที่สองของเพิ่นนั่นแหละ เป็นแม่แบบจักแนวใดวะก็งงคือกันเนาะ เพิ่นน่ะเพิ่นอยู่กับป้ากับหยังแหละเดี๋ยวนี้หั้นที่ว่าเพิ่นถ่ายคลิปลงหั้นเนาะ แต่ว่าเรือนเพิ่นเองเพิ่นเมือเมือบ่ทันได้เนาะ คาโควิด แต่เรือนเพิ่นเองหั้นไกลเนาะท่านผู้ชมไกลอยู่ แต่ว่าแต่เพิ่นสิเมือมื้ออื่นเพิ่นเว้าเพิ่นว่าอ้ายน้องสิเมือบ้านมื้ออื่นเด้อ เมือนำน้องบ่นะท่านผู้ชม เราก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เราก็อยากเมือแหน่บ่อยากเมือแหน่ เรา Khamseng ก็อยากเมือบ้านแหน่ท่านผู้ชม อยากเมือบ้าน Khamseng เองแหน่เนาะ อยากเมือบ้านน้องรัฐนำเนาะ เราก็จักสิเฮ็ดจั่งใด คิดฮอดบ้านก็ปานนั้นเนาะเดือนสองเดือนแล้วบ่ได้ Khamseng บ่ได้เมือบ้านเนาะตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่สงกรานต์พู้นแหละท่านผู้ชม นี่วันเกิดเดือนหน้านี่ก็วันเกิดเนาะอีกสิบ สิบกว่ามื้อก็วันเกิด Khamseng เนาะวันที่ห้าเดือนหกเดือนหน้านี่เนาะวันที่ห้าก็ถือวันวันเกิด Khamseng แล้ว มื้อนี้เราสิมาโทรหาน้องรัฐเนาะ โทรหาโดยที่ว่าบ่ได้บอก ได้เลย ก็บ่หลายใหญ่ห่างท่านผู้ชม เราโทรด้วยความคิดฮอด อยู่หลังห้องท่านผู้ชม เฮ็ดหยัง กินส้ม
จะกินส้ม
อื้อ
หอดได้ปะคะ
ฮอดไส
อ้าวบ่ได้ไปใช่บ่
ไป ไปก็จักหน่อยพู้นแหล้วมันจั่งแดด ว่าสิให้มันแดดอ่อนอ่อนจั่งสิไป
บ้านบ่ต้องไปแต่หมู่บ้าน
ว่าสิไปหั้นแหละข้อยนั่งคิดอยู่นี่ข้อยก็โทรหาเจ้าก่อนคิดฮอด
โอ้ อัดคลิปแม่นบ่นี่
อัดคลิปอิหยัง
แม่นบ่
มันน่าสิอัดเขาอัดคลิปนะซั้น
ดีๆปีนกล้องเบิ่ง
ปิ้นกล้องให้ใส่ปิ้นก็เอา มานั่งเล่นในร่มม่วงซื่อซื่อ อยู่กับไผหะ
หือ
อยู่กับไผ
หลายคน
อยู่กับไผหลายหลายคน
เยอะแยะ
เจ้าบ่คิดฮอดข้อยบ่ บ่
คิดฮอด
เว้าแรงแรงแหน่ข้อยบ่ได้ยิน
โอ๊ย
อ้าว
เว้าซ้ำบ่ได้ยิน
เจ้าเว้ามันค่อย มันบ่ได้ค่อยได้ยินปานใด
โอ้มื้ออื่นผมว่าสิได้ไปค่ะ แน่ คิดว่า
สบายดีกล้องข้อยแม
สบายดี
อืม อิหยังวะคือ คือว่า คือมืดแท้วะ
เที่ยงมื้อ
คิดฮอดข้อยอยู่บ่เว้าดีๆเว้าใหม่เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ท่านผู้ชมก็อยากรู้ เอฟ ซี ข้อยก็อยากรู้คือกันว่าเจ้าคิดฮอดข้อยอยู่บ่
ก็บ่บอกล่วงหน้าเนาะบ่ได้แต่งหน้าแต่งตา เอาบ่ได้ แล้ว ซื้อเข้าไปอีก
มันคือมันคือข้าวเถอะวะ
จะได้คนบ่งาม
มันคือข้าวหลอกนั่นเหรอวะ เอาเว้าแม่นเลย สบายดีกล่องแล้วบ่
เอาก็เว้าเลย
สบายดีกล่องข้อยแล้วบ่
สบายดีแล้ว
มันคือข้าวเถอะวะ ข้อยคิดฮอดจ้ะ
คนว่าไทยสิ
อืม บ่บ่คิดฮอดก็อยากได้บัตรบ้าบ่
เอาก็คิดฮอดแต่ว่าฝันเห็นอยู่วงเพศวงเวทนิดหน่อย
พันกลางเว้นจะพันกลางเว้น
อืม
พันกลางวัน
ฝันว่าจะมี
เออลืมบอกท่านผู้ชมเนาะคำแซงว่า คำแซงสิไปบ้านบ่าวน้อยบ่าวสุกเนาะท่านผู้ชม บ่าวน้อยบ่าวสุกบ่าวดอนเนาะไอ้ดอนเนาะ คำแซงสิไปกับทีมงานเนาะไปคำซีคำเพิง กะคำแซงเนาะสิไปสามคนเนาะสิไปบ้านบ่าวสุกบ่าวน้อยเนาะ สิไป
สามคือสามเด้อ
สิไปตั้งแคมป์แคมปิ้งเนาะอยู่ป่านอนป่าเนาะ สิไปอัน ตึกเฮแซมองหยังนี่แหละพุ่นน่ะหาเลาะ เรากินข้าวป่านอนอยู่ป่าเนาะเป็นแคมปิ้งเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หยังไปกินเนาะก็ ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันท่านผู้ชมจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมตอนตอนสิแลงๆนี่แหละ จักหน่อยเราก็เดินทางเนาะตอนนี้มันยังแดดเราก็ บ่บ่ทันได้ออกเดินทางเนาะจักหน่อยเราออกเดินทางเนาะ
สิไปโดนได้เด้อ
เจอกันอยู่บ้านต่างล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาว่าไหม
สิไปโดนได้
เป็นได
คิดฮอด
คิดฮอด จะบ่ไปนำข้อยบ่
ไปคันจะถา
มา มาไหม เอ้า
บ่มีเงินเติมมันโดด
เอาโก้จะคือถูกแต่
สิไปมื้ออื่นก็บ่ บ่ได้ไปนำ
มาแม้เดี๋ยวนี้นี่บินมาโลด
ว้าย
ไปแคมปิ้ง เราก็ เราก็ตั้งเต็นท์ เต็นท์สองคนเรา เขาก็เต็นท์คาลาว
ไปจักมื้อ
เว้าแรงแรงแหน่มันบ่ได้ยิน
สิไปจักมื้อ
บ่รู้แหล้ว คัน คันมีแบบ มีทางอยู่ต่อพอสิได้แบบ สิได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ให้อิหยังเบิ่งหลายหลายก็อยู่ไปอีก อยู่ไปจนมี มีแบบ จนบ่มีบ่อนถ่ายพู้นแหละ
คือพวกอันนั้นเอาสำมะโนครัวไปอยู่นำ
เออ ก็ว่าสิย้ายไปพู้น ถือไปนำแหล้วสำมะโนก็
ไป ไปแม้เดี๋ยวนี้นี่
ก็สิจักหน่อยนี่แหล้ว บ่แม่นเดี๋ยวนี้ มันคือมืดแท้วะ อ้าว บ่เว้าหยังบ่นี่
อืม
มันแนวให้เว้าหั้นบ่เว้า มันแนวนี้เว้าเก่งแท้แท้มันแนวหนึ่ง ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุ้งสี่หู คิดฮอด ข้อยไปบ่โดนดอก อดคิดฮอดเจ้าบ่ได้
จักปี
อดคิดฮอดเจ้าบ่ได้ข้อยก็มา
จักปี
ไปประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละ
ว้าว สี่ห้ามื้อเด้หะ
เออ แม่นแหล้วเจ้าบ่คิดฮอดเจ้าบ่เว้าดอก
ยะ
มืดเป็นพิเศษมันเป็นหยังวะ
ฝนสิตก
มันเป็นทางเจ้าหั้นนะ เป็นนำเจ้า
อะ
เอ้า บ่เว้าหยังบ่นี่ ฮะ คิดฮอดก็บอกว่าคิดฮอด
ไปมื้ออื่นมาเดะ
อ้าว คือว่ามื้ออื่นน่ะ เป็นหยังคือมื้ออื่นจั่งมา
ไปโดนแหม
ไปโดนโดนเป็นใดซะ
เออไปโดนๆก็ไปได้โดดแดะจั่งสิมา
มาแล้วเว้ยแพนอยู่พี่ มาหาแพน
ไปโดนโดนแหม
ไปหาเงินแม่นสิไปหลิ้นดอกไปหาเงินมาจ่ายจักหน่อยค่าห้องนี่ก็มาแล้วอีกสี่ห้ามื้อนี่ค่าห้องก็มา
แม่นบ่ไปหาเงิน
เจ้าเด้จักหน่อยค่าเทอมเดี๋ยวเพิ่งไปได้เปิดเรียน
สิแต่ปลายนี่แหล้ว
อือเจ้าก็สี่ห้ามื้อก็เปิดเทอมอีก ก็
ยืมซะก่อน
ก็ค่าเทอมอีก เจ้าก็ตั้งใจหาแล้วเว้ยหาข้อยก็ตั้งใจหาของข้อยเจ้าก็ตั้งใจหาของเจ้า
สิมีถุงไผถุงมันได้ได้ฮะ
ปันทางกันหาแหละเจ้าก็หาเก็บข้อยก็หาเก็บ พอได้ใช้ข้อยก็ค่าเทอมข้อยอีก ค่าห้องอีก
ค่าเทอมยังได้จบแต่บ่แม่นบ่
จบหยังค่า เขียนบทก็แปดแสน ล้านหนึ่งพอดีนะ พอดีสี่พันบาท ค่าห้องอีก ก็แปดร้อย พอดีห้าพันรวมรวมก็
ช่วงเกี่ยวอะไรกันได้ใช่ไหม
หึ
ตามนั้น
บ่น่าสิได้นี่ไส
ยาก
ได้สองร้อยสองสองร้อยปลาย มันตัดค่านั้นหมดเลย ส่ำนี้แหละคันบ่เว้าหยังก็ สิออกเดินทาง
ไปโดนได้เด้อ
บาย เพิ่นว่างแล้วท่านผู้ชม นี่แหละท่านผู้ชมเราก็บ่มีหยังหลายเนาะเราก็มาโทรโทรเล่นซื่อๆเนาะก็บ่ได้เว้าหยังมากมายดอก ก็คิดฮอดเว้าภาษาแบบ เว้าแบบธรรมดานี่แหละเนาะ จักสิเว้าหยังก็บ่มีแนวเว้าหลายเนาะท่านผู้ชม เราก็เว้าแบบธรรมดาของ เราสิเดินทางไปบ้านต่างล่างท่านผู้ชม นี่ก็ฮอดเวลาแล้วเนาะ สี่โมงกว่าเนาะสิห้าโมงแล้วสี่โมงปลายเนาะเราก็สิได้เริ่มเดินทางท่านผู้ชม สำหรับคลิปต่อไปก็ไปเจอกันอยู่พุ่นแหละท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะก็ฝากท่านผู้ชมติดตามในคลิปพวกเฮาเนาะ ทั้งคำซีคำเพิงเนาะเฮาสิไปสามคนนี่แหละ ไปพ้อกันกับทีมงานอยู่พุ่นนำเนาะทีมงานน้องน้อยเนาะน้องสุกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหลายท่านผู้ชม ฝากคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามที่รับชม Khamseng เนาะ Khamseng ก็ฝากคิดฮอดคิดถึงเนาะ ฮักแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้อง เอาละสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้า บาย